กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับเลยแล้วกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ กระแสของ BLACKPINK แล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะฮะโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ทำไมช่วงนี้ BLACKPINK ถึงปังได้ขนาดนี้ ไลอันเทดเดอร์ยืนยันว่าเขียนเพลงให้ BLACKPINK เป็นนักแต่งเพลงเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ทอมมี่บราวน์โปรดิวเซอร์ของอาริยืนยันว่าได้ร่วมงานกับ BLACKPINK ข่าวอาริกับ BLACKPINK เพลงโปรเจกต์พิเศษที่ YG บอกจะปล่อยในเดือนกรกฎาคมสิงหาความเป็นไปได้สูงมากเพราะมันเชื่อมโยงกับ2คนข้างบน ข่าวลือใหม่ล่าสุดจากแฟนคลับกาก้าว่าจะมี MV Sour Candy แน่นอนว่าจะเริ่มการถ่ายทำในเดือนนี้โดยถ่ายแยกกันแล้วค่อยเอามาตัดต่อรวมกัน BLACKPINK จะได้ไปออกรายการ Tonight Show with Jimmy Fallon รายการดังที่เรตติ้งสูงที่สุดในอเมริกา อยู่ๆโปรดิวเซอร์คู่บุญเทเลอร์สวิฟต์แจ็คแอนโทนอฟก็ทวิตถึง BLACKPINK ว่าอย่าให้ฉันต้องเริ่มเลยนะว่า BLACKPINK น่ะยิ่งใหญ่มากกว่าทรัมป์แค่ไหน ชื่อเมืองเมืองหนึ่งในอเมริกางงกันเป็นไก่ตาแตกอยู่ๆก็ทวิตถึงสาวๆแบบนี้ไหนจะข่าว BLACKPINK กับซัมซุงชนะรางวัล Design and Art Direction Awards Ceremony 2020 อีกมาติดๆกันเลยยอดผู้ฟังรายเดือน Spotify ทะลุ 20 ล้านบวกอีกเซลีนกับลิซ่าอีกดูท่า เซลีนกับลิซ่าอีกดูท่าจะมีโปรเจกต์พิเศษร่วมกันอีกนะฮะ ไปดูกันเนิ่นฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผมความคิดเห็นที่1นะได้ตอบกลับว่าที่มีงานเยอะขนาดนี้เพราะวงดังครับมาจากความตั้งใจทำงานการฝึกซ้อมและขอบคุณค่ายที่ผลักดันเด็กๆด้วย YG เลือกคนไม่ผิดจริงๆ ความเห็นที่2นะครับผมติดลมบนในกระแสโลกไปแล้วและคิดว่าจะอยู่แบบนี้ต่ำๆไปก็คง3ปีแถมเป็นวงที่เป็นที่รักของโปรดิวเซอร์และศิลปินดังๆหลายคนมากๆแถมอยู่กับพ่อ UMG อีกเรื่องอนาคตไม่มีอะไรต้องห่วงเลย ความเห็นที่3นะครับผม ถ้าคุณเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ในนี้สาวๆและด้อมโดนเจิมตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วลากยาวมาจนจะคำเนี่ยแหละโอ้ยพูดแล้วขนลุกวงกำลังดังไปทั่วโลกนั่นแหละแต่ก็ยังมีบางกลุ่มที่พยายามหลอกตัวเองว่า BLACKPINK ดังแค่ในไทยอินโดฟิลิปปินส์ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม รู้สึกว่าตัววงจะเริ่มมีกระแสเพิ่มขึ้นทุกๆครั้งที่ comeback เลยนะสามารถต่อยอดได้หมดไม่ว่าจะตัววงเองหรือตัวสมาชิกเดียวๆเองเป็นวงที่น่ากลัวนะน่าจับตามองมากๆด้วยปลื้มใจ BLACKPINK ติดลมบนในอินเตอร์อยู่แล้วทำอะไรก็เป็นกระแสไปหมดยิ่งคำเนี้ยกระแสดีมากๆรู้สึกปลื้มปิ่มมากๆที่วงที่เราติดตามจะดังมากๆยิ่งมีคนไทยด้วยอีกรู้สึกภูมิใจมากและโปรดิวเซอร์เอ็นดูเยอะมากและในอนาคตคงดังกว่านี้อีกหลายเท่าเป็นวงที่น่ากลัวมากๆความเห็นต่อไปเลยนะครับผม ตัววงมีกระแสไปในเชิงบวกอยู่ตลอด แบรนด์วงติดลมบนไปแล้ว member เด่นทุกคนมี character เฉพาะตัว แนวเพลงที่ดีขอพูดได้ไหมว่า BLACKPINK เป็นอีกหนึ่ง global artist ไปอย่างเต็มตัวแล้ว คิดว่าหลังจากคำนี้ตัววงจะดังยิ่งขึ้นไปอีก และร่าง non K-pop เข้ามาเพิ่มได้อีกเยอะเลย แล้วยิ่งอยู่กับ UMG อนาคตไม่มีอะไรให้กังวลแน่ ๆ ครับ ช่วงหลัง 4D ยาวมาคิว มีคนออกมาพูดอยากร่วมงานแทบทุกวัน แต่ช่วงนี้เหมือนค่อยคัดเหลือที่กำลังทำและสามารถติดต่อได้และเป็นไปได้ แต่ต่อกันอีกความคิดหนึ่งเลยละกันนะครับผม BLACKPINK คืออยู่เหนือกระแสข่าวลบของค่ายทั้งปวง กระแสต่อต้านค่ายทำอะไรพวกนางไม่ได้เลยจริงๆ ท่ามกลางมรสุม แต่ BLACKPINK ฝ่ามรสุมมาด้วยชุดชาแนลชุด Celine ชุด Saint Laurent และชุด Dior แบบสวยๆเรือไม่อับปางท่ามกลางคลื่นลมทะเล ยอมใจในความแข็งแกร่ง ส่วนหนึ่งต้องให้เครดิต Blink ด้วย เป็นแฟนดอมที่ทรงพลังมากนะ ยามรักคือรักมาก ยามรบคือรบไม่ขาด ยามสงบตบกันเองก็ถึงใจ บอกเลยว่าถ้าเราสาวไม่มี Blink อาจจะโดนดองก็เป็นได้ แต่นี่เราคอยเรียกร้อง คอยก่นด่า YG จนมีความเคลื่อนไหวให้เสพ และเราว่าอย่างกับ YG เองก็ไม่ได้คาดคิดหรอกว่า BLACKPINK จะมีชื่อเสียงที่แข็งแกร่งและรุนแรงขนาดนี้ เราว่านางเองก็งงและตกใจกับกระแสของวงนี้ จนบางทีเรายังนึกว่านางทำตัวไม่ถูกกับความดังของ BLACKPINK อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ความมีเสน่ห์ของสี่สาวและ character ทั้งตัววงและ member ค่อนข้างชัด คนสวยคนหล่อสร้างได้ แต่คนมีเสน่ห์มันต้องอยู่ที่ตัวศิลปินจริงๆ เหมือนนักแสดงนักร้องบางคนไม่ได้หล่อสวยเลิศเลอ แต่เวลาแสดงทุกคนชอบเหมือนทอมแฮงค์หรืออย่างไมเคิลแจ็คสัน มีคนหล่อกว่าเขาเยอะแยะ แต่เวลาไมเคิลเต้นทุกคนต้องหันไปมอง สี่สาวเหมือนมี charisma บางอย่างที่ดึงดูดสายตาคน เวลาแสดงมากๆ ยกตัวอย่างในโคเชล่าคนหันไปมองจนต้องตั้งคำถามว่านี่ใคร และเพลงของ BLACKPINK หากไปดู reaction จากโปรดิวเซอร์คนแต่งเพลงหรือนักดนตรี ทุกคนจะให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่ารายละเอียดทางดนตรีที่เท็ดดี้ทำมี detail ที่เยอะมากๆ ให้เมโลดี้ที่ลงตัว และน่าสนใจมาก ส่วน MV ของสี่สาวหากไปดู react จากผู้กำกับ หรือ art director ต่างๆ ไม่ว่าภาพหรือองค์ประกอบศิลป์ที่ซ่อนอยู่ในจุดต่างๆ เรื่องแสงภาพ มีแต่คนชมว่ามีคุณภาพสูงมาก ทั้งหลายทั้งปวงพอมารวมกัน เลยทำให้ BLACKPINK หากใครมาเปิดดูงานของเด็กๆ ที่แม้ไม่เยอะ แต่ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมทำให้ตกคนเข้าด้อมได้เรื่อยๆ ดูจากช่วงหลังๆนัก reaction หน้าใหม่ๆ มาเยอะมาก ล่าสุด Little Monster แฟนคลับกาก้า แฟน Taylor Swift แฟนอาริอาน่ากรานเด้กลุ่มพลังหญิง ก็ปันใจมาช่วยเชียร์ BLACKPINK เยอะมากขึ้น เพราะจริตเพลงมันค่อนข้างโดนใจกลุ่มฟากโน้นสูงมากๆ ไปต่ออีกความคิดหนึ่งเลยละกันนะครับผม ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆ ปกติแล้วช่วงใกล้ comeback ของทุกวง แฟนคลับก็จะคึกคื้นเฮฮาปาจิงโกะกันเป็นธรรมดา แต่สำหรับการ comeback ของสาวดำชมพูในครั้งนี้ มันมีข่าวและคอนเทนต์ที่ทำให้ปลื้มอกปลื้มใจนับไม่ถ้วน เสมือนว่าการรอคอยอันยาวนานของชาวคณะ BLINK ได้รับการเติมเต็มแบบสุดๆ กระแสตอบรับจากแฟนเพลงและคนทั่วไปที่เพิ่งตกหลุมเสน่ห์สี่สาว หลายคนบอกว่านี่คือ comeback แรกของพวกเขา กลิ่นการ collab กับศิลปินทั่วโลกอีกแล้วครับ กระแสตอบรับจากชาวเกาหลีมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สังเกตจากสื่อบวกความเห็นชาวเน็ต ยอมรับในความสามารถและความสำเร็จของวง และพากันอวยเพราะวงนี้มีดีให้อวยจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม แอนตี้ทำอะไรกับวงนี้และด้อมนี้ไม่ได้เลย แข็งแกร่งมาก ก็จะแข็งแกร่งได้ทุกวันนี้ ด้อมผ่านและฝ่ามรสุมทุกสรรพสิ่งแย่ๆมาเยอะมาก และอีกมุมก็แตงพวกแอนนะ ที่ทำให้ด้อม GG แข็งแกร่งอย่างกับด้อม BB ต่อจากเรื่องอะไรก็แล้วมาเถอะพร้อมบวกพร้อมสู้มากๆ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม วงนี้ปังขึ้นเรื่อยๆนะ peak แบบโดดทุกครั้งที่ออกเพลงใหม่ ส่วนใหญ่ทุบสถิติแข่งกับของตัวเองอยู่ทุกครั้ง ที่เห็นเหมือนน้อยๆเพราะออกเพลงน้อย ออกรายการน้อยแค่นั้นแหละครับ แต่จริงๆแล้วตัววงและ member มีอิทธิพลด้านวงการแฟชั่นที่กว้างขวางมากๆ และผลงานที่ออกมาก่อนๆยังสร้างกระแสได้อยู่ตลอด และถูกพูดถึงจากศิลปินดังๆระดับโลก และมี connection กันให้เห็นอยู่เสมอๆอีกด้วยนะ อนาคต BLACKPINK ยังอีกไกลครับวงนี้ ถ้าคิดว่าตอนนี้ peak แล้ว บอกเลยยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ ความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ดังถึงขนาดแบบทำอะไรก็ break the internet ได้ทันที ล็อกโซเชียลได้ทันตาเห็น โดยเฉพาะลิซ่า เพลงถูกหูอินเตอร์ สาวๆมีเสน่ห์ ลุคนางแบบแบรนด์ใหญ่ๆก็ชอบ สาวๆเก่ง รายการหรือวาไรตี้ก็ดึงตัวไปร่วมอีก อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม เราลุ้น special format ที่ YG บอกจะปล่อยต่อจากคำนี้มากเลย เดาว่าน่าจะเป็นซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงใหม่ แต่งใหม่ที่ไม่ใช่เอาเพลงเก่ามาทำเวอร์ชันอังกฤษนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม มันเหมือนการรอคอยครั้งนี้ไม่ได้มีแต่คนในด้อม เห็นมีทั้งดาราไอดอลนักแสดง นักเต้น นักแฟชั่น อาชีพอื่นๆอีกมากมาย ที่รอการ comeback นี้ กระแสตอบรับเนี่ยมันดีจริงๆ ปกติแล้วช่วงใกล้ comeback ของทุกวง แฟนคลับก็จะคึกคื้นเฮฮาแบบนี้แหละเป็นธรรมดา แต่สำหรับการ comeback ของสาว BLACKPINK ในครั้งนี้ มันก็มีข่าวและคอนเทนต์ที่ทำให้ปลื้มอกปลื้มใจนับไม่ถ้วนนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ติดลมบนในกระแสโลกไปแล้ว คิดว่าจะอยู่แบบนี้ไปอีกก็ 3 ปีกว่าๆแถมเป็นวงที่เป็นที่รักของโปรดิวเซอร์และศิลปินดังๆหลายคนมากๆ ที่งานเยอะขนาดนี้ก็มาจากความตั้งใจ การทำงานแล้วก็การฝึกซ้อม และขอบคุณค่ายที่ผลักดันเด็กๆด้วยนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม จริงๆ คนบางกลุ่มชอบแบ่งเกรดยอดวิว ยอดวิวจากโซน SEA ไม่มีค่า ไม่มี power ไม่ได้ยืนยันความ popular เท่ายอดวิวจากโซนอื่น แต่เวลานัดกันปั่นวิว ก็พี่ไทยนี่แหละปั่นเหมือนกันทุกด้อมนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ